สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีชาวบ้านสวนสุขอุ้มนะครับนะ วันนี้นะครับนะ จะพาทุกท่านนะ มาเยี่ยมชมนะครับนะ ในรอบนะครับนะ ที่พายุเข้านะครับนะ หรือเขาเรียกว่าโนรูนะครับ โนรูนะครับ เช้าวันนี้ที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับนะ มาดูที่บ้านสวนของเรานะครับว่าได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับนะ ก็นี่เลยนะครับนะ น้ำท่าก็จะประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มีนะ ปลานะครับนะ มาแหวกว่ายนะครับ อยู่แถวๆนะครับ บ่อของเรานี่เลยนะครับนะ ก็เราได้ป้องกันนะครับนะ ระบายนะครับนะ ระบายน้ำออกนะ ไปทางถนนนะครับนะ เราก็ลงไปทางสวนด้านล่างนะครับนะ สวนด้านล่างนะครับนะ ก็ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหลายเลยนะครับนะ เพราะว่านี่เลยนะครับ ทางสวนของเรา น้ำมะพร้าวก็จะแช่น้ำนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ มะพร้าวแช่น้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามะพร้าวเขาไม่มีปัญหานะครับนะ น้ำท่าแค่นี้นะครับ แต่ว่าพืชอย่างอื่นนะครับ น่าจะไม่รอดนะครับนะ อย่างเช่นนี่เลยครับนะ ต้นพยุงไหหลำนะครับ แล้วก็น่าจะไม่รอดนะครับนะ กล้วยของเราก็ไม่มีปัญหานะครับนะ กล้วยหอมทองนะครับ ไม่มีปัญหานะครับนะ แต่มะพร้าวไม่มีปัญหา แต่ว่าพืชที่เป็นพืชเขาเรียกว่าไม้ยืนต้นนะครับนะ ก็อาจจะมีผลนะครับ ถ้าน้ำท่วมนานนะครับ แต่ว่าสำหรับมะพร้าวของเรานั้นไม่มีปัญหานะครับนะ ก็นี่เลยนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับนะ ก็ยอมรับว่าได้รับผลกระทบกันทั่วเลยนะครับนะ นี่คือบรรยากาศนะครับ จากพายุโนรูครับ โนรูนะครับนะ ไม่มีรูนะ ตอนนี้ทางสวนของเราก็ไม่มีรูที่จะระบายนะครับนะ ท่วมไปหมดแล้วนะครับนะ มาดูที่ทางอีกบ่อหนึ่งของเรานะครับนะ นี่ก็ปริ่มๆแล้วนะครับนะ ปริ่มๆนะครับ ไม่มีที่ระบายแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำที่คลองนะครับนะ เอ่อล้นมานะครับ เอ่อล้นมา นี่แหนแดงของเราก็ยังสวยงามเป็นอาหารปลาขึ้นมานะครับนะ นี่ก็โซนบ่อที่อยู่ด้านบนนะครับนะ บ่อที่อยู่ด้านบนก็กำลังเอ่อนะครับนะ ก็ปีหน้านะครับนะ เราก็จะแก้ไขใหม่นะครับ เราก็จะแก้ไขใหม่ ปีนี้ก็คงจะต้องปล่อยให้ไปตามสภาพก่อนนั่นเองนะครับ ครับ สำหรับทางนี้ก็มาดูนะครับ สวนข้างๆนะครับนะ สวนข้างๆที่ได้รับผลกระทบจากน้ำคลองที่เอ่อล้นมานะครับนะ นี่ก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้เลยนะครับนะ ขนาดว่าสวนสูงแล้วนะครับนะ ก็ยังได้รับผลกระทบนะ ขนาดนี้นะ ก็เป็นที่ลำบากนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการพื้นที่ไม่ได้นะครับนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ก็นี่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการวางแผนนะ ผลกระทบที่พายุเข้ามานั่นเองนะครับนะ สำหรับมาดูฝั่งบ้านสวนของเรานะครับนะ อันนี้ผมก็ทางเข้าก็จะเริ่มปลูกต้นกล้วยเพิ่มเติมนะครับนะ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับนะ ไม่มีปัญหานะครับนะ ด้านล่างนะครับนะ ก็จะมีที่กำลังขยายเขียวเขียวขึ้นนั้นก็คือแหนแดงนะครับนะ ซึ่งเป็นอาหารของปลานะครับ ของเป็ดนะครับ ของไก่นะครับนะ แล้วก็มีผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงที่เอาลงไปเนี่ยนะครับนะ ก็ยังขึ้นอยู่สวยงามมากนะครับนะ นี่ก็เป็นการอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะ เป็นฐานเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ แต่ว่าปีนี้เราไม่ได้เอาข้าวลงนะครับนะ เนื่องจากเรียกว่าเรานะครับนะ ไม่ทำนาแล้วนะครับนะ ก็เลี้ยงปลาไว้นะ กินดีกว่านะครับนะ แล้วก็เอาน้ำไว้ให้มะพร้าวของเรานะครับนะ ได้กินนะครับนะ นี่ก็มะพร้าวเข้าปีที่ 3 นะครับนะ ลูกก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับนะ ให้ผลผลิตแล้วนะครับนะ แล้วก็เริ่มมีการจำหน่ายไปบ้างแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นโซนที่เราปลูกมะพร้าวกันนะครับนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับนะ โซนมะพร้าวน้ำหอมเข้าปีที่ 4 นะครับนะ ลูกก็จะประมาณนี้นะครับนะ จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็นี่นะครับนะ พอที่จะมีผลผลิตแล้วนะครับนะ นี่ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับนะ ในช่วงที่หลายเดือนนะครับนะ ที่ทางสวนของเรานั้นไม่ได้ทำคลิปขึ้นมานะครับนะ เพราะว่ามีภารกิจนะครับนะ ที่หลากหลายอยู่นะครับนะ ก็เลยทำให้ไม่ได้อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับนะ นี่ก็บ่อแรกที่เราทำนะครับนะ ก็มีการระบายน้ำออกไปนะครับนะ ระบายน้ำออกไปโดยมีท่อน้ำล้นนะครับนะ ท่อน้ำล้นจากตัวนี้เราเปิดเสร็จแล้วก็จะไปสู่บ่อด้านล่างนะครับนะ บ่อด้านล่างแล้วก็ให้ทาง ด้านล่างนั้นระบายลงไปอีกนะครับนะก็ได้ระบายลงไป นะระดับน้ำเราก็จะอยู่เท่ากันเสมอกันพอดี นะครับนะแล้วก็มีล้นไปนะครับ แล้วก็ลงไปที่ คลองข้างล่างนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ คลองด้านล่างนะครับ ว่าน้ำล้นขนาดไหนนะครับนะตอนนี้ก็ดูในบรรยากาศ ในสวนก่อนนะครับนะคาดว่าเราจะ ด้านล่างนี่น่าจะไม่มีปัญหานะครับนะน่าจะรับมือได้นะครับนะน่าจะรับมือได้ เพราะว่า เราได้เตรียมการไว้แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของ ด้านบนนะครับนะเรา คงต้อง มีการแก้ไขต่อไปนะครับ มีการแก้ไขต่อไป นะครับนะส่วน ปลาที่เราเลี้ยงนะครับนะก็จะแหวกว่ายอยู่ใน สวนของเรานี่แหละนะครับนะเพราะว่าเรามี กระเบื้องล้อมนะครับนะไป ทุกทิศทุกทางนะครับนะก็เลยทำให้ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับวันนี้ก็ บ่อนี้ที่ขุดใหม่นะครับ ที่บ่อด้านล่างนี่ก็ เริ่มเอ่อแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างช่องบ่อเราก็มีท่อ นะครับนะเราก็มีท่อเชื่อมต่อกันอยู่นะครับนะก็ถ้าล้นจากทางนี้มานะครับนะก็จะล้นออกมา ด้านล่างนะครับนะตอนนี้ก็ นี่เลยนะครับ น้ำคลอง นะครับนะน้ำคลองที่นี้ก็ล้นมาแล้วนะครับนะล้นตลิ่งมานะครับนะนี่ก็ บรรยากาศนะครับนะพาท่านผู้ชม มาดูนะครับ แล้วก็หลักการบริหารจัดการของสวนของเรา นะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำใน คลองกับในสระของเรานั้นอยู่เท่าเสมอกันเลยนะครับ ถ้าขึ้นสูงกว่านี้ก็ น่าจะไม่รอดนะครับนะน่าจะไม่รอดนะครับนะปริมๆแล้วนะครับนะปริมๆแล้ว ตอนนี้ตลิ่งทุกบ่อ เต็มหมดแล้วนะครับนะเต็ม นะนี่ก็ นะครับนะคาดว่า ถ้าพายุมาอีกสัก2 วันนะครับนะคาดว่า เราน่าจะรับมือไม่ไหวแน่ๆนะครับนะ นี่เลยนะครับนะ ล้นบ่อนะครับนะฮะ ล้นขึ้นมานะครับนะนี่ก็ พาท่านผู้ชมมาดู นะครับ การบริหารจัดการของเรานะครับ ที่ เรียกว่า ทำยังไงถึงจะรับมือกับพายุไหวนะครับ นั่นเองนะครับนะนี่ก็ นี่พริกนะครับนะสายพันธุ์ที่ อันไหนที่ทนอยู่ นะครับ พื้นที่เราก็ปลูกตัวนั้นนะครับนะ นี่ก็จะเป็นใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ตอนนี้ธรรมชาติกำลังจะ ทำลายแล้วนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักวางแผน ดีๆนะครับนะ นี่ก็ เป็ดเรานะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยให้เขาไป เดินแบกว่ายน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ นั่นเองนะครับนะทางนู้นก็จะเป็นโซน เป็ดเทศนะครับนะเป็ดเทศแล้วก็ไก่ดำ นะครับนะก็พาท่านผู้ชมมาดู นะครับนะนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ นี่เป็นโซน เป็ด เทศนะครับห่าน ศูนย์รวมนะครับนะเป็ด หัวจุกนะครับนะนี่ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับนะแล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น เป็ดไข่นะครับนะเป็ดไข่ นะครับนะที่เราเลี้ยงมานะครับ นะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็ดไข่ ของเรานะครับว่าที่จากที่เราให้ กินแค่แหนแดงข้าวเนี่ยนะครับนะเขาจะไข่ไหม นะครับ นี่เลยนะครับ นะไข่ใส่อาหารตัวเองเลย นะครับนะนี่ก็พอได้ กินนะครับนะเราเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุน นะครับนะเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนที่เรา เรียกว่า ไม่ให้หัวอาหารนะครับนะก็จะให้เป็นบางครั้ง นะครับเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน ซึ่ง เป็ดมีอยู่ 30-40 ตัวนะครับนะไข่แค่ วันละ 5-6 ฟอง 7 ฟองก็ถือว่า เป็นการประหยัดต้นทุนโดยที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย นะครับนะก็ทำให้ เขาเรียกว่า เรานั้นมีไข่กินตลอด ตลอดทุกวันนะครับนะก็ ครอบครัวหนึ่งมีอยู่ 4 คน 5 คนนะครับนะกินไข่วันละ4 ฟอง 5 ฟองก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับนะเราซึ่งเราไม่เป็นจำเป็นนี่ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกวิธีหนึ่งนะครับนะก็ อยากให้ทุกท่านนะครับนะ ได้ สร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเองนะครับนะเพื่อที่จะได้ไม่ เขาเรียกว่าเรา จะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับนะก็ คลิปนี้นะครับนะขออนุญาตนะจบ คลิปสั้นๆนะครับนะไปก่อนนะครับนะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูนะครับนะวิธีการ บริหารจัดการน้ำของเรายังเป็นยังไงนะครับนะก็ ขออนุญาตลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ